พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วเริ่มนะ อยากจะรีวิวด้วย นี่มาแอบแล้วนะมามีมาแอบอยู่ในห้องแล้วนะ คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมเห็นอันนี้นี่เห็นไหมแต่แด ขออนุญาตโชว์ค่ะ นี่คือนมผึ้ง Oswell Life 1650 1650 คือจำนวนมิลลิกรัมในเม็ดนี้ถือว่าเต็มเม็ดมาก และถือว่าเพียงพอต่อร่างกายที่ต้องการใน 1 วันหนูแหม่มได้ทำการทดลองมาแล้วตลอด 1 ปีที่ผ่านมา จริงๆที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ เขาจะขึ้นชื่อเรื่องนมผึ้งมาก มีมากมายหลายยี่ห้อ แต่หนูแหม่มเลือก Oswell Life 1650 เพราะว่ามีจำนวนมิลลิกรัมที่เพียงพอต่อร่างกายต้องการ และมีสารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา และสารนี้มีเฉพาะในนมผึ้งเท่านั้น นั่นก็คือสาร lyophilized อันนี้ใส่ถึง 184 มิลลิกรัม และอีกอันหนึ่งคือ 10 HDA อันนี้คือใส่จริงจำนวนเลขที่เราบอกคือจำนวนจริงหนูแหม่มตกใจมากเลยก็ไปเสาะหาข้อมูลว่าสารทั้งสองตัวนี้มันมีความจำเป็นและช่วยอะไรในร่างกายบ้าง ซึ่งตอนแรกเอาเข้าจริงๆนะที่หนูแหม่มหานมผึ้งกินเนี่ยเพราะว่าเราเริ่มเข้าสู่วัยทองหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือสะบัดร้อนสะบัดหนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น ยิ่งตอนกลางคืนนะคะมันกวนมากมันทำให้เราเนี่ยหลับแบบไม่มีคุณภาพ ร่างกายของเราอ่ะพอมันแปรปรวนอ่ะฮอร์โมนมันเปลี่ยน อารมณ์ก็แปรปรวน เดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยววีน เราจะปรับฮอร์โมนเหล่านั้นได้อย่างไรนมผึ้งเลยจ้ะ1 ปีที่ผ่านมาร่างกายหนูแหม่มค่ะ มันแบบมัน perfect มากต้องใช้คำนี้มันเลิศมากวันละ 1 เม็ดสำหรับหนูแหม่มนะคะก่อนนอน มันอาจจะดูเม็ดแบบเป็น softgel แบบนี้นะ แต่ดูดซึมละลายง่ายในร่างกายเรามาก และมีสารต่างๆที่มีความจำเป็นต่อวัยอย่างเราได้อย่างครบแล้วก็จบในเม็ดเดียวจริงๆ และผลลัพธ์ที่ได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา นั่นก็คือหนูแหม่มกลับมาเป็นหนูแหม่มเหมือนเดิม มีผิวพรรณที่สดใสภายใน 5 วัน 7 วันจะเห็นผลเลยว่าผิวเราทำไมนุ่มลื่นขึ้น ผิวผมเล็บทำไมดูแข็งแรง มันเป็นผลพลอยได้ไปหมดเลย มันเลยทำให้หนุ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถูกทาง ใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าหลับไม่มีคุณภาพ หรือเริ่มแบบฮอร์โมนเปลี่ยน หรือเรารู้สึกว่าเป็นไมเกรน หรือเหวี่ยงวีนหนุ่มแบบท้าให้ลองเลย 5-7 วัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือแบบ happy มากหนุ่มแบบชอบมาก เอางี้ไม่จำเป็นต้องเชื่อ แต่คุณต้องทดลอง เอากระปุกเล็กกระปุกใหญ่แล้วแต่คุณเลยนี่ค่ะ อันนี้เป็นกระปุกใหญ่ ทุกวันนี้หนุ่มกินกระปุกใหญ่แล้วนะ เพราะว่าตอนแรกอะหนุ่มก็ลองเป็นกระปุกเล็กเขามีขนาดทดลองให้ด้วยแบบนี้แบบนี้เลยค่ะ